สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ จากช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับวันนี้เราพบเจอกันอีกแล้วนะครับ จะมานำเสนอนะครับเหรียญบาทรัชกาลที่ 9 นะครับ พระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็ก นะครับ นำเสนอเกี่ยวกับวันนี้มี แปลกๆใหม่ๆมานะครับที่มีราคาแล้วนะครับ ที่มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ มีราคาแล้วนะครับมีราคาแล้ว แปลกยังไงครับแปลกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กตอนนี้มีราคาแล้วนะครับ เหรียญนี้มีราคาแล้วครับ มีราคาอย่างไงครับมาดูกันนะครับ ปีอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จากช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับ ช่วยกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอเหรียญรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ ชนิดแปลกนะครับ แปลกเหรียญตลกนะครับประเภทเหรียญตลกนะครับ แปลกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นหากันนะครับในหมู่นักสะสมนะครับในหมู่นักสะสม เล่นหากันแล้วนะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็ก มีราคาอย่างไงครับมาดูกันครับ ชนิดเหรียญตลกนะครับ เหรียญตลกหรือเหรียญ error coin นะครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับว่าแปลกยังไงครับ เหรียญบาทรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ ปี2533 นะครับ 2533 เหรียญนี้แปลกนะครับ แปลกและเล่นหากันแล้วนะครับ แนะนำให้ พี่น้องนักสะสมนะครับ สังเกตดูและเก็บหากันได้แล้วนะครับเหรียญประเภทนี้นะครับมีราคาแล้วครับ มีราคาแล้วนะครับ ขอฝากพี่น้อง FC นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้นำคลิปใหม่ๆที่มีความรู้นะครับ มาเสนอ ให้กับ FC ได้รับทราบรับรู้กันนะครับ ว่าเหรียญแปลกเหรียญตลกก็มีราคานะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เหรียญนี้แปลกยังไงครับเหรียญนี้แปลกยังไงมาดูกันนะครับ ปี33นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลักษณะคล้ายๆช่อฟ้านะครับ คล้ายๆช่อฟ้า นะครับ คล้ายๆช่อฟ้า ขึ้นมากลางเจดีย์ครับ งอกขึ้นมากลางเจดีย์ครับ นะครับ ปกติเหรียญปกติจะไม่มีนะครับ เหรียญปกติจะไม่มีนะครับ เห็นไหมครับทั้งสองเหรียญนะครับ นะครับ อันนี้คือชนิดเหรียญตลกนะครับ เหรียญตลก มีราคาแล้วนะครับเล่นหากันแล้วนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับ ในหมู่นักสะสม นะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับ2533นะครับ นะแปลกยังไงครับ นะพระเศียรเล็ก พี่น้อง FC ที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอามาดูกันนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับมาดูกัน วันนี้เหรียญรัชกาลที่9พระเศียรเล็กนะครับชนิดแปลก เหรียญตลกที่มีราคาแล้วนะครับ เล่นหากันแล้วนะครับในหมู่นักสะสมนะครับแปลกยังไงนะครับ เรามาดูนะครับเห็นไหมครับ มีลักษณะช่อฟ้านะครับ ลักษณะช่อฟ้าโผล่มากลางเจดีย์นะครับ เหรียญปกติจะไม่มีนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แบบนี้ก็เล่นหากันแล้วนะครับ เล่นหากันแล้วในหมู่นักสะสมนะครับ ในหมู่นักสะสม แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ สังเกตดูนะครับ ว่ามีเหรียญในเหรียญของเรานั้นมีแปลกอะไรบ้างนะครับ ชนิดเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับเล่นหากันแล้วนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับอย่างเช่นเหรียญนี้ ปี 2533 นะครับปี 2533 พระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็ก เห็นไหมครับแปลกยังไง เหรียญปกติธรรมดา จะไม่มีช่อฟ้านะครับจะไม่มีช่อฟ้าโผล่มากลางเจดีย์นะครับ ตรงนี้มีเหรียญมีช่อฟ้าโผล่ขึ้นมานะครับ มากลางเจดีย์นะครับ มาดูเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เป็นทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นทั้งสองเหรียญ เห็นไหมครับ เป็นทั้งสองเหรียญ ซึ่งเกิดจากการผลิตนะครับซึ่งเกิดจากการผลิต นะครับ หรือเรียกกันว่าเหรียญ Error Coin นะครับ ผิดพลาดจากการผลิตจากโรงกษาปณ์นะครับหรือกรมธนารักษ์นะครับ หรือกรมธนารักษ์ นะครับ จะมีช่อฟ้าโผล่มากลางเจดีย์นะครับ ประเภทเหรียญแปลกชนิดนี้สวยงามมากนะครับ พบหาได้ยากนะครับ พบหาได้ยากจึงทำให้มีราคานะครับจึงทำให้มีราคา นะครับ ชนิดเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ ถ้าไม่แปลกก็ไม่มีราคานะครับถ้าไม่แปลกก็ไม่มีราคาก็คือเหรียญปกติ มูลค่าหน้าเหรียญก็เท่า1 บาทนะครับ แต่ถ้าแปลกมูลค่าหน้าเหรียญมากกว่า1 บาทนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับในกลุ่มนักสะสมตอนนี้ก็เล่นหากันอยู่เหรียญละ100 กว่าบาท200แล้วนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับแล้วแต่สภาพ สภาพสวยก็เล่นกันหลายร้อยสภาพไม่สวย ก็แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้ายิ่งเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาก็จะแพงขึ้น นะครับ ครับ วันนี้ก็มานำเสนอเหรียญ แปลกอีกหนึ่งชนิดนะครับเหรียญแปลกๆอีกหนึ่งชนิด หรือเหรียญตลกอีกหนึ่งชนิดนะครับนั่นคือช่อฟ้าโผ่ลกลางเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ จะมีช่อฟ้าโผล่กลางเจดีย์นะครับ ปกติเหรียญชนิดนี้ ประเภทนี้เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะครับพระเศียรเล็กจะไม่มีช่อฟ้าโผล่ขึ้นมานะครับกลางเจดีย์ นะครับเหรียญปกติทั่วไปจะไม่มีนะครับทุกพศจะไม่มีนะครับ ทุกพศเราจะไม่มี นี่คือเหรียญผิดปกตินะครับคือเหรียญตลก นะครับ ที่เล่นหากันแล้วในหมู่นักสะสมนะครับ ที่เล่นหากันแล้วในหมู่นักสะสม นะครับ เหรียญบาทรัชกาลที่9ปี2533นะครับพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็ก มีราคาแล้วนะครับ เรามาดูกันมีราคาอย่างไงเรามาดูกันนะครับมาทำความรู้จักกันนะครับ ตามปกติแล้วเหรียญบาทรัชกาลที่9ทุกปีพศนะครับ ไม่ว่าจะพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่นะครับ จะไม่มีเจดีย์ งอกขึ้นมากลาง ไม่มีช่อฟ้างอกขึ้นมากลางเจดีย์นะครับ จะไม่มีช่อฟ้างอกขึ้นมากลางเจดีย์นะครับ แต่เหรียญนี้แปลกนะครับแต่เหรียญนี้แปลก มีช่อฟ้าโผล่ขึ้นมากลางเจดีย์นะครับลักษณะคล้ายๆช่อฟ้าอันนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆช่อฟ้าอันนี้โผล่ขึ้นมากลางเจดีย์ด้านบนนี้นะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ อันนี้เรียกกันว่าเหรียญช่อฟ้าโผล่กลางเจดีย์นะครับ ช่อฟ้าโผล่กลางเจดีย์นะครับ อันนี้คือเหรียญ แปลกเหรียญตลกนะครับเหรียญ error coin นะครับ ซึ่งเกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตจากโรงกษาปณ์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ในหมู่นักสะสมนะครับเล่นหากันแล้วนะครับ ในหมู่นักสะสมเล่นหากันแล้ว นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้อง นักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ อันนี้มาแนะนำความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับที่มีราคา นะครับ และเล่นหากันแล้วนะครับ ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเรามาแนะนำกัน มาให้ความรู้กันเกี่ยวกับเหรียญมีช่อฟ้ากลางเจดีย์นะครับ เหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ พระเศียรเล็กนะครับ ปี 2533 นะครับ อันนี้คือเหรียญผิดปกตินะครับ เหรียญปกติทั่วไป จะไม่มีช่อฟ้าโผล่ขึ้นมากลางเจดีย์นะครับทุกเหรียญทุกพศนะครับ ทุกพศไม่ว่าจะเป็นพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับ จะไม่มีนะครับลองสังเกตดูนะครับ เหรียญนี้มีนะครับเหรียญนี้มีช่อฟ้าโผล่ขึ้นมากลางเจดีย์ นะครับ แปลกนะครับแปลกและมีราคานะครับ แปลกและมีราคา นี่คือเหรียญตลกนะครับนี่คือเหรียญตลกเหรียญที่แปลกที่เล่นหากันนะครับที่มีราคานะครับ นั่นคือเหรียญรัชกาลที่9เหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปี33นะครับ พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็ก มาดูด้านหน้านะครับพระเศียรเล็ก เห็นไหมครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้นำคลิปดีๆมานำเสนออีกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ คงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ